พลังแห่งคุณธรรมสาดสะท้อนในรัตติกาลข้าลินเซียนขอสาบานต่อสายน้ำนี้ จะคงซื่อสัตย์ในใจ
เดินวิถีเซียน Walking the Immortal Path ตอนที่หกสิบหกหยดน้ำตาปริศนา อีกหลายวันถัดมาหลายคนในหมู่บ้านมายืนส่งหลินเยเว่เดินทางไปตัวอำเภอเพื่อเข้ารับตำแหน่งรองนายอำเภอหลินเยว่ามนี้สวมใส่ชุดราชการแล้วดูมีราศียิ่งนักแต่ตัวเขายังคงถ่อมตนและสมทอยู่เช่นเดิมดูจากย่ามสัมภาระในนั้นยังคงมีแป้งสองแผ่นไว้กินยามเดินทางเช่นเดิมไม่มีเนื้อตากแห้งหรือขนมอร่อยๆเขาไม่ให้หลินเซียนไปด้วยเพราะรู้ว่าหลินเซียนมีความสุขที่กลับมาบ้านเกิดตระกูลหลินเขาอยากให้หลินเซียนได้เสพอารมณ์ความสุขนี้จึงไม่รบกวน เขาจับมือหลินเซียนและเอาหน้ามามองใกล้ๆบอกตรงๆจนถึงวันนี้ก็ยังมีอีกสามในสิบ ส่วนที่ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าคือสกุลหลินพูดแล้วก็บีบแก้มขาวๆเนียนๆของหลินเซียนเบาๆหลินเซียนยิ้มแห่ๆแต่มันก็น่าแปลกจริงๆนั่นแหละคนสกุลหลินในหมู่บ้านนี้ไม่มีใครดูละไม้คล้ายหลินเซียนเลยทั้งรูปร่างสีผิวโครงเขาหน้าตาแม้แต่รากวิญญาณเซียนก็ไม่เคยพบว่ามีสกุลหลินคนอื่นที่มีรากวิญญาณเซียนเลย เจ้ามันคือรากกิ่งประหลาดของตระกูลหลินหลินเยเว่แซวแล้วยิ้มก่อนหันหลังออกเดินทาง หลังทุกคนแยกย้ายกันแล้วหลินเซียนไปนั่งอ่านนั่งอ่านหนังสือใต้ต้นไม้ใหญ่แถวห้องเก็บป้ายวิญญาณเขาลองใช้กิ่งไม้แห้งมาฝึกสร้างเป็นหุ่นเชิดเล็กๆพอเดินสองถึงสามก้าวก็ล้มลงกิ่งแตกกระจายหมดเขาตกกระเป๋าสมบัติให้เจ้าแมงมุมหยกน้อยออกมาตอนนี้ตัวมันใหญ่ขึ้นนิดหน่อยแล้วมันเข้ามาอ้อนหลินเซียน ว่าแต่ต้นไม้ต้นนี้ทำไมต้นมันใหญ่จังมันมีอายุมากี่ร้อยปีแล้วนะคนสิบคนโอบดีไม่ดีโอบไม่พอเลยด้วยซ้ำร่มเงามันก็สยายใหญ่โตจนข้ารู้สึกเย็นสงบสบายทุกครั้งที่มาที่นี่ ทันใดนั้นเจ้าแมงมุมหยกก็กระโดดจากหลินเซียนเข้าไปเกาะที่ต้นไม้ใหญ่หลินเซียนเรียกให้กลับมามันก็ไม่ยอมมาแถมมันยังเข้าไปในช่องเล็กๆของต้นไม้หลินเซียนเอาไม้เล็กๆเขี่ยอย่ามันก็ไม่ออกมาเขาเอาหน้าไปมองช่องนั้น โหทำไมด้านในต้นไม้เป็นโพรงขนาดนี้หลินเซียนตกใจเมื่อเห็นโพรงขนาดใหญ่ด้านในต้นไม้ เจ้าแมงมุมน้อยไม่หยุดมันเดินลงด้านล่างโพรงโดยไม่ยอมฟังเสียงเรียกหลินเซียน เขาไม่รู้จะทำยังไงเลยส่งเศษจิตเนิงเป็นก้อนจิตเล็กๆเข้าโพรงไม้ตามเจ้าแมงมุมย้อยไป ใครจะไปคิดว่าโพรงนี้มันลึกมากยิ่งลงไปด้านล่างก็ยิ่งมืดแมงมุมน้อยวิ่งลงไปไม่หยุด ลึกเท่าไหร่ไม่รู้แต่เบื้องล่างนั้นหลินเซียนเห็นแสงอ่อนๆเมื่อเศษจิตเข้าไปใกล้ก็พบว่ามันเป็นน้ำหยดหนึ่ง น้ำหยดนี้ไม่มีสีมันใสบริสุทธิ์และมีขนาดเล็กมากที่สำคัญคือมันลอยเคว้งคว้างอยู่อย่างนั้น แมงมุมน้อยพ่นยรัดมันไว้แล้วโยนเข้าไปในเศษจิตของหลินเซียน ทันใดนั้นภาพก็สว่างว่าเป็นห้วงจิตเต๋ามีเสียงหนึ่งดังแว่วๆมา แด่รักเดียวของข้า ความรู้สึกเศร้าราวกับโลกจะแตกสลายถาโถมเข้าใส่จิตหลินเซียนจนหัวใจแทบจะหยุดหายใจ มันคือหยดน้ำตา หลินเซียนกุมศีรษะอย่างเจ็บปวดทรมานเขารีบให้เศษจิตนั้นรีบพุ่งกลับมาเข้าตน จู่ๆแผ่นจานหมุนโชคชะตาก็ลอยออกมามันหมุนแกว่งไปที่ทิศเหนือในห้วงจิตเต๋าของหลินเซียนหยดน้ำทั้งหกที่อยู่แต่เดิมต่างหลีกทางให้หยดน้ำตานี้ไม่ยอมอยู่ระดับเดียวกัน เหล็กมันก็ลาละคายพลังหุ้นตุ้นออกมาที่หยดน้ำตานั้นร่างหลินเซียนมีลำแสงหลายสีพุ่งออกมาราวกับตัวเขากำลังจะระเบิดและสลายไปเขาตัวสั่นชักกระตุกอย่างรุนแรงบังคับตัวเองแทบไม่ได้แล้ว ก่อนที่ร่างหลินเซียนจะแหลกสลายแผ่นหมุนโชคชะตาก็หมุนมาที่ทิศใต้แล้วแสงทั้งหมดก็หายไปหลินเซียนจึงกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง หดหู่เศร้าโดดเดี่ยวสูญเสียเจ็บปวดความรู้สึกจากน้ำตาหยดนี้มันคืออะไร ร่างข้าเกือบแตกสลายกลายเป็นฝุ่นผง ทำไมพลังหุ้นต้นจึงล้อมรอบปกป้องมัน มันคือน้ำตาของผู้ใด อะ แกนปราณสีทองปริแตกออกอย่างรวดเร็วร่างหลินเซียนสั่นสถานเขารีบนั่งสมาธิเข้าฌานที่ตรงนั้นเพราะไปที่ไหนไม่ทันแล้ว ท้องฟ้าด้านบนเกิดเป็นโพรงมีแสงสีทองส่องลงมาที่ร่างหลินเซียนและมีสายฟ้าสีทองตามลงมาด้วย เปรี้ยง ผ่าแค่ทีเดียวบริเวณนั้นพังพินาศทั้งหมดต้นไม้ใหญ่ไฟลุกท่วมหักโค่นลงห้องเก็บป้าสุสานไฟไหม้และระเบิดกระจุกกระจายไม่มีเหลือ นี่มันไม่ใช่เทียนดังเจียการทดสอบของสวรรค์ปกติเพราะมันไม่ใช่สายฟ้าสวรรค์แบบครั้งก่อนตอนที่ข้าบรรลุแกนปราณขั้นปลายสูงสุด มันรุนแรงกว่าเป็นแสนเท่าล้านเท่าร่างข้ากายข้าใจข้าจะแหลกสลายมอดไม่หมดแล้ว หลินเซียนพยายามอย่างหนักที่จะทนให้ได้ สายฟ้าผ่าที่สองฟาดลงมา อันแรกว่าโหดแล้วสายฟ้าที่สองโหดยิ่งกว่าเนินเขานั่นแผ่นดินเบื้องล่างล่มสลายหายไปหมดกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่มาก โดยมีหลินเซียนนั่งสมาธิลอยอยู่เสื้อผ้าเขาไม่จนหมดแม้แต่ปลายเส้นผมก็ไม่เลือดออกปากไม่หยุดกายเนื้อเซียนหยวนอิงของเขาใกล้จะถึงจุดที่ทนต่อไม่ไหวแล้ว ใครจะไปคิดสายฟ้าเส้นที่สามลงมาอีก ทีนี้มันลงมาราวกับมังกรสองตัวพันกันไปสายฟ้าลงกลางกระหม่อมหลินเซียน อาก หลินเซียนเจ็บปวดทรมานที่สุดราวกับศีรษะถูกผ่าครึ่งเขาไม่เคยเจ็บปวดอะไรขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเขาทนไม่ได้จนร้องออกมาเสียงดังอย่างเจ็บปวดที่สุด ในจิตเต๋าปีกสีขาวขนาดใหญ่แทงเปลือกแกนปราณออกมาเจ้าทารกปีศาจยืนมองเปลือกไข่แกนปราณนั้นอย่างมีนัยยะ เจ้าหนูเสียงว่าข้างในจิตเต๋าหลินเซียน เจ้าอยากให้ข้าเป็นอะไร ในความเจ็บปวดมากมายนั้นหลินเซียนพยายามใช้สติเท่าที่หลงเหลือที่สุดตอบเจ้าของเสียง จงเป็นตัวของตนมิใช่เพื่อตัวข้า ไม่มีคำตอบแต่ด้านบนมีสายฟ้าสีทองลงมาพร้อมกันเจ็ดสิบเจ็ดเส้นหลินเซียนตาเหลือแค่เส้นเดียวข้าก็ไม่จะรอดแล้วร่างข้าคงได้สลายเป็นผุยผงเสียแล้ว หลินเซินชูมือทั้งสองข้างขึ้นเขาปล่อยพลังปราณทั้งหมดที่ตัวเองมีโดยเฉพาะม่านวารีพิทักษ์และค่ายกลป้องกันชั้นสูงที่สุดเท่าที่เขามีความรู้และทำได้ในระยะเวลาสั้นๆนี้ แม้แต่แหวนธาราสวรรค์เขาก็เปิดพลังมันเพื่อรอรับสายฟ้าสีทองทั้งเจ็ดสิบเจ็ดเส้นนั้นและก็น่าแปลกเหมือนมันรอให้หลินเซียนเตรียมพร้อมให้เสร็จก่อนแล้วถึงฟาดลงมาพร้อมกันทั้งหมด เปรี้ยง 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 เลือดออกทั้งร่างหลินเซียนผมสีดำกลายเป็นสีขาวโพลนหลินเซียนหมดสภาพล้มฟุบดวงตาเลื่อนลอยเขาใช้ปากที่มีแต่คราบเลือดยิ้มบางๆแล้วร่างหลินเซียนก็สลายกลายเป็นฝุ่นผง